ที่ชัยนาทนะครับกับการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่สี่ ปรากฏว่าชุติการกิจวานิชเถียรคว้าแชมป์ในรุ่นทั่วไปหญิงนะครับขณะที่สมคิดหารตะวันครับได้ดับเบิลแชมป์นะครับทั้งรุ่นทั่วไปชายและก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชายครับ จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์ประเทศไทยที่เขาขยายจังหวัดชัยนาทนะครับไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่รุ่นทั่วไปหญิงแชมป์สนามนี้ตกเป็นของฟ้าสิบตรีหญิงชุติการกิจวานิชเถียรนะครับนักปั่นทีมชาติไทยสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่แก้ตัวได้สำเร็จนะครับหลังจากการแข่งขันในระดับ ซี วัน ที่เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนไปโอลิมปิกแข่งขันเมื่อวานนะครับชุติการประสบอุบัติเหตุล้มได้แค่รองแชมป์อันดับสองเป็นของมิ้งวรัญญาแซ่แต้นะครับและก็อันดับสามเป็นของธนพรโตทอง มาดูทั่วไปชายกันหน่อยนะครับแชมป์เป็นของสมคิดฮารตะวันนักปั่นทีมชาติไทยและเจ้าตัวเนี่ยคว้าแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกับแชมป์ในรุ่น ซี วัน เมื่อวานนี้ด้วยนะครับอันดับสองเป็นของสิบโทนนทกรอินโคกสูงอันดับสามเป็นของบัญชามาศเริงนะครับ หลังจบการแข่งขันพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานเผยว่าพอใจที่นักปั่นไทยนะครับเก็บคะแนนสะสมโอลิมปิกได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในรุ่น ซี วัน นะครับสมคิดกับวรัญญาเนี่ยได้คนละหนึ่งร้อยคะแนนเต็มส่วนชุติการเนี่ยแม้จะล้มแต่ก็ได้ไป แปดสิบหก คะแนนส่วนแชมป์ประเทศไทยต้องไปตัดสินสนามสุดท้ายนะครับ ก็สำหรับสนามที่ห้าที่เป็นสนามสุดท้ายมีคะแนนคูณสองนะครับแข่งขัน ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่สนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ สวนกีฬากมลเขตหนองจอกเป็นสนามแห่งใหม่นะครับที่ได้มาตรฐานของสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือว่า ยู ซี ไอ ด้วยครับ